เด็กๆปรบมือกันกราว พยักพเยิด เห็นพ้องต้องกันว่า ควายไม่ได้โง่ดังคำกล่าวหา คนสามารถนำควายมาฝึกให้ทำอะไรๆได้ แต่ต้องไม่ขัดกับสภาพร่างกาย หรือฝืนธรรมชาติ ควายทุกตัวที่จะนำมาใช้งาน ต้องผ่านการฝึกมาก่อน ตั้งแต่สนตะพาย ฝึกลากจูง ไถนา เทียมเกวียน นวดข้าว และอื่นๆ ถ้าควายโง่จริง ก็คงทำงานเหล่านี้ไม่ได้ พี่โมกคะ ทำไมต้องเอาเชือกร้อยจมูกควาย มันจะเจ็บไหมคะ ชมพู่ถามด้วยน้ำเสียงที่สงสารควายเต็มที่ ผนังจมูกที่เจาะเป็นส่วนที่บางมาก ไม่กระทบกับอวัยวะส่วนอื่น ใหม่ๆ มันก็คงเจ็บบ้างเป็นธรรมดา แต่ถ้าเราไม่ร้อยเชือกสนตะพายอย่างนี้ เราก็จะบังคับควายไม่ได้ นี่เป็นธรรมชาติของการฝึกใช้งาน ไม่ใช่ทรมานสัตว์ พี่โมกยิ้มอย่างเอ็นดูเด็กๆ เรื่องของควายหยุดชะงักลงชั่วขณะ เมื่อพี่โจ้กับพี่แสง ผู้ช่วยพี่โมกขออนุญาต เปิดหน้าต่อไปนะครับ เข้ามาขัดจังหวะ บอกว่ามีเรื่องด่วน ลุงพูนเจ้าของนาถัดไป ขอให้ไปช่วยซ่อมควายเหล็กที่เสียมาหลายวันแล้ว แถมน้ำมันหมดอีก ทำให้ไถนาไม่ได้ พี่โมกอนุญาตและหันมาพูดกับเด็กๆ ปัญหาอย่างนี้ที่นาพี่ไม่เคยมี น้องๆรู้ไหม เพราะอะไร เพราะพี่โมกใช้ควาย เลยไม่ต้องซ่อมควาย ควายกินหญ้าไม่ได้กินน้ำมัน เลยไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน พี่โมกปรบมือให้เด็กทุกคน ที่ช่วยกันตอบคำถามได้ถูกต้อง ก่อนจะกล่าวว่า พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มีพระราชดำรัสว่า การใช้ควายไถนาทำให้ชาวนาพึ่งตนเองได้ ไม่ต้องกู้หนี้ยืมสิน วันรุ่งขึ้นบทเรียนแรกยังหนีไม่พ้นเรื่องควาย เด็กๆต้องดูแลควายในคอกถึงยี่สิบตัว ครั้งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเป็นควายที่อยู่ในระยะใช้งาน นอกนั้นจะเป็นลูกควายและควายที่ปลดระวางแล้วอีกสี่ตัว ซึ่งมีลุงดำรวมอยู่ด้วย ดูหน้าต่อไปนะครับ เคยมีคนแนะนำพี่โมกให้ขายควายที่ทำงานไม่ไหวพวกนี้ไปโรงฆ่าสัตว์ แต่พี่โมกยืนกรานไม่ขาย ลุงควายป้าควายพวกนี้ทำงานหนัก ทำให้พวกเรามีข้าวกิน มีบ้านอยู่สบาย แต่พอแก่ตัวลงกลับไม่คิดจะเลี้ยงดู กลับเอาไปส่งโรงงานทำอย่างนั้นก็เหมือนไม่รู้บุญคุณกันเลย เลี้ยงดูก็ไม่สิ้นเปลืองอะไร ปล่อยให้แก่ตายไปดีกว่า ควายกินหญ้าไม่เลือกชนิด ทั้งหญ้าอ่อน หญ้าแก่ ถ้าไม่มีหญ้าสด ควายก็กินฟางข้าว เด็กค่ายเอาหญ้าให้ควายกิน ช่วยกันเติมน้ำใส่ราง ทำความสะอาดคอก โดยโกยมูลควายออกนำไปกองไว้ที่ลานทำปุ๋ยหมัก เด็กๆต้องลงมือทำปุ๋ยหมักด้วยตนเอง มูลควายซึ่งเคยเป็นที่รังเกียจ น่าขยะแขยง พอใกล้ชิดคุ้นเคยเข้า แม้แต่กลิ่นเหม็นก็หายไปเมื่อไรไม่ทันรู้ตัว คนที่จะเป็นชาวนาต้องรู้จักเครื่องมือทำนา เช่น คันไถ แอกคราด และวิธีการไถ ไถดะ คือการเปิดหน้าดินแนวตั้ง ทิ้งไว้ เจ็ดถึงสิบ วัน เปิดหน้าต่อไปนะครับ